ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ FDROF นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ผมแทบไม่เคยพูดน้อยมากๆนะครับปกติแล้วเวลาผมเล่นหรือทำคลิปอะไรอย่างงี้ก็จะบอกว่าของแต่งเป็นยังไงหรือบางทีอาจจะทำคลิปตั้งค่าพื้นฐานทำคลิปตั้งค่าปุ่มความไวนะครับแต่เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแทบไม่เคยพูดท่านผู้ชมน่าจะเห็นในปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนั่นก็คือเรื่องของ perk นั่นเองนะครับผมซึ่ง perk เนี่ยสำคัญมากๆนะครับจะบอกว่ามันสำคัญกับปืนก็ไม่ได้เนาะแต่ผมคิดว่ามันสำคัญรองมาจากปืนด้วยซ้ำนะครับคือผมขาดปืนพกได้ผมขาดระเบิดได้ผมขาดระเบิดลองได้ผมขาด เขาเรียกอะไร score streak ได้ผมขาดได้ทุกอย่างเลยยกเว้น perk กับปืนเท่านั้นเองนะครับมันเป็นรองกันแบบนี้นะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นถ้าใครดูคลิปของผมก็จะเห็นว่าผมแทบไม่กด score streak ผมแทบไม่ค่อยใช้ระเบิดเท่าไหร่นะครับผมจะสำคัญจริงๆก็คือเป็น perk นั่นเองนะครับผมโอเคผมก็จะมาพูดถึงนะครับว่า perk เนี่ยเหมาะกับใครเล่นแบบไหนต่อให้เป็นโหมดเดียวกันก็เถอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดวาง bomb หรือยึดจุดนะครับวาง bomb ใครเล่นแบบไหนเหมาะกับ perk แบบไหนยึดจุดใครเล่นแบบไหนเหมาะกับ perk แบบไหนผมก็จะมาพูดนะครับไม่ใช่ว่าวาง bomb ต้อง fix 100% ว่าต้องเล่นแบบนี้ยึดจุด 100% ว่าต้องเล่นแบบนี้ไม่ใช่นะครับมันต้องเหมาะกับสไตล์คนด้วยนะครับโอเคผมจะมาเจาะลึกให้แล้วกันนะวันนี้โอเคครับไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Goldentermgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมเรามาถึงหน้า loadout กันแล้วโอ้ย <laughs> มาถึงก็ลิ้นพันเลยมาถึงหน้า loadout กันแล้วนะครับผม perk นะครับง่ายๆเลยเป็น3อย่างแดงเขียวฟ้านะครับผมก็คือผมจะมาพูดอย่างแรกกันเลยก็คือสีแดงนั่นเองนะครับผมจะไม่พูดทุกตัวนะเพราะพูดทุกตัวเนี่ยมันไร้สาระมากเกินไปนะครับเอาตัวที่มันจำเป็นแล้วเหมาะกับใครแล้วเพราะอะไรเหมาะกับโหมดไหนด้วยนะครับคือจะแบบละเอียดนิดนึงแต่ก็จะมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ Lightweight นะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย 5% ตัวนี้นะครับพูดกันตรงๆสรุปง่ายๆเลยมันคือพวก berserk พวกวิ่งใส่พวกตะลุยพวกอะไรพวกนี้นะครับจะไม่ค่อยเหมาะกับคนเล่นแคมป์ผมพูดตรงๆนะมันจะเสียมากเพราะว่าอะไรถ้าใครเล่นแคมป์ไปใส่ Skulker ดีกว่านะครับเวลาเดินมันจะเร็วขึ้นคือตัวนี้พูดง่ายๆวิ่ง 5% ตัวนี้คือเดิน 12% นะครับจะทำให้เราเดินไวขึ้นอันนี้จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับสำหรับ Lightweight เนาะ นะ Lightweight เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในโหมดของวาง bomb นะครับก็จะเป็นพวกลูกซองวิ่งไวๆ SMG วิ่งไวๆแต่ถ้าสายแคมป์เนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะแต่ถามว่าทำไมผมถึงใช้เพราะบางทีเล่นในวาง bomb เนี่ยผมก็แคมป์สุดเหมือนกันนะแต่ทำไมผมถึงใช้ Lightweight ถ้าใครได้เคยดูผมเล่นวาง bomb ก็จะทราบกันดีว่าผมเนี่ยจะชอบแยกไปตรงจุดที่เพื่อนไม่ค่อยไป นะฮะทีนี้พอผมเห็นเพื่อนตายปุ๊บผมก็จะวิ่งซับทีเนี้ยมันก็จะสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราไปไวเนี่ยเราก็จะสามารถซับเพื่อนได้ง่ายหรือว่าทำให้เพื่อนเราไม่เสียไปมากกว่านี้หรือไปทันที่ศัตรูจะยังอยู่นะจุดนั้นอะไรประมาณนี้นะฉีดเข็มไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ไวขึ้นแต่ตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับสายที่มีอยู่2แบบก็คือแคมป์เลยนะครับแคมป์แบบเดินวนทำให้ศัตรูเขาเรียกว่านะเหมือนสมมุติว่าเราโดนลุมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบเก็บเสียงได้ง่ายๆและเดินเร็วด้วยนะครับผมเวลาศัตรูเขาวิ่งล่าเราเราก็จะสามารถที่จะอ้อมได้เร็วแล้วก็ไร้เสียงนะครับกับอีกแบบนึงก็คือพวกสายบุก อ้อมหลังสมมุติว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยศัตรูแม่งมา A 5ตัวเลย เราก็อ้อมจาก B ไปเลยครับอ้อมหลังเกิดศัตรูไปเลยโดยที่เราเดินโดยที่ไม่ใช้เสียงด้วยนะเพราะไอ้ตัวเนี้ย Lightweight อะต่อให้เราวิ่งเร็วก็จริงครับแต่ว่ามันจะได้ยินเสียงเท้าอยู่ดีนะครับมันจะวิ่งแบบตับแต่ตัวเนี้ยมันเดินย่องมันสบายบวกกับ Dead Silence นะมันก็สามารถอ้อมได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็สามารถบุกได้แคมป์ได้สำหรับ Skulker แต่ Lightweight เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกครับก็คือบุกจัดเลยกับอีกแบบหนึ่งก็คือวิ่งซับเพื่อนอย่างที่ผมชอบทำนะครับจริงๆแล้ว2แบบนั้นผมก็ชอบทำทั้งคู่ถ้าเล่นในยึดจุดหรืออะไรอย่างงี้ผมก็ใส่สุดเหมือนกันหรือถ้าเล่นในวางบอมทีมผมใส่สุดผมก็ใส่สุดนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแคมป์แล้วพอเพื่อนเราเสียเราก็ค่อยวิ่งไปซับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับมันจะได้ประมาณนี้นะก็ลองชั่งตวงดูว่าคุณเป็นสายไหนคุณเป็นชอบสายแบบเลิกหลังชอบเดินย่องชอบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะแบบว่าแอบแอบหน่อยก็ใช้เป็น Skulker ได้ใครชอบแบบบุกตะลุยแบบพวกบ้าคลั่งหน้าเลือดอะไรอย่างงี้ก็ไปเลยครับ Lightweight นะพลิ้วๆนะครับผมต่อมาที่สำคัญจริงๆแต่ตัวเนี้ยสำคัญเฉพาะจุดครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะถือระเบิดสำรองได้ถึง2ลูกนะครับระเบิดรองคืออะไรระเบิดรองก็คือพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟลชไม่ว่าจะเป็น smoke con M E M P อะไรพวกนี้ก็จะเป็นระเบิดรองนะครับสามารถถือได้ถึง2อันนะครับผมถือได้ถึง2โอ้ยลิ้นเป็นไรวะเนี่ย <laughs> ถือได้ถึง2อันเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะกับคนเล่นโซโล่สักเท่าไหร่พูดตรงๆนะครับจากประสบการณ์ที่ได้เล่นมาเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะกับพวกโซโล่สักเท่าไหร่นะครับมันจะเหมาะกับพวกที่เล่นเป็นทีมแบบว่าเอ้ย เราจะบุก A กัน5คนเลยนะยัดไปตรงนี้ตึ้มคนนึงสามารถวิ่งเข้าได้ยัดไปตรงนู้นตึ้มอันนึงสามารถวิ่งเข้าได้แล้วบวกกับเพื่อนเราก็มีของอีกเราก็ใส่ตุ้ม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 ศัตรูนี่ก็หน้าขาวกันมองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนี่คือเหตุการณ์สมมุตินะครับแต่ถ้าไปเล่นโซโล่เงี้ยเราปาไปอ่ะต่อให้มีเป็น10ลูกเพื่อนไม่วิ่งเพื่อนแคมป์อยู่บ้านเนี่ยก็จบฮะต่อให้เราจะบุก A หรือวิ่งตามเพื่อนไป B แบบว่าเอ้ย โอ้ยเพื่อนไป B เว้ยงั้นเราระเบิดแฟลชเอาเพื่อนไม่รอแฟลชกูเลยเพื่อนวิ่งไปก่อนแล้วอะไรอย่างนี้มันก็ไร้ประโยชน์หรือต่อให้เราปาปุ๊บเพื่อนไม่ตามก็ไร้ประโยชน์นะครับอะไรประมาณนี้มันต้องเล่นกับทีมสักนิดนึงนะผมว่ามันถึงจะดีนะไอ้ระเบิด2ลูกเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเล่นโซโล่มีลูกเดียวก็พอแล้วนะครับแบบวิ่งยัดแล้วก็ถือสมมุติถือ Fennec ปาระเบิดมือซ้ายก็แฟลชเข้าไปโดนศัตรูแล้วก็วิ่งเข้าไปยัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยได้ตัวหนึ่ง2ตัวก็ยังดีนะครับอันนี้ก็จะเหมา มากๆและดีมากๆกับพวกที่เล่นเป็นทีมอะไรเงี้ยนักแข่งเขาจะชอบใช้กันนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแบบมันปาได้ดีนะครับจริงๆแล้ว perk อันอื่นมันก็ดีนะแต่ผมไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันตรงจุดเกินไปหน่อยไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาที่สำคัญแต่ณตอนนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าสมัยก่อนแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยณสมัยก่อนสำคัญมากๆในสมัยที่โอเดนยังไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้ในสมัยที่ USS 9 ยังไม่เข้ามา Man o' War เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญบางทีเราวัดกับศัตรูเลย4ต่อแบบว่านำมาแล้ว4-1อยู่ดีๆศัตรูใช้ Man o' War งัดขึ้นมากลายเป็นตาม 4-2 4-3 อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยกันไฟศัตรูได้ปกติแล้วเขาต้องยิงเรา2นัดแต่ถ้าเราใส่อันเนี้ยน่าจะยิงประมาณ 5-6 นัดเลยผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยประมาณ 4-5 นัดอะถึงเราจะตายนะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่ perk นี้นะมันช่วยได้ดีมากๆมากๆมากๆเลยครับถ้าเจอ Man o' War ไฟมันจะพวกกันพวกไฟพวกระเบิดไฟพวกทำให้เดินช้าอะไรแบบนี้แต่หลักๆแล้วก็คือกัน Man o' War ไฟนะครับผมซึ่งเป็น perk ที่ผมก็เอาติดไว้เหมือนกันนะครับนี่ในช่องที่10ผมก็เอาติดไว้อันนึงเพราะว่าบางทีเจอพวก Man o' War ไฟนะครับมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะผมก็จะสวนกลับด้วย Man o' War ไฟเหมือนกันหรือถ้าศัตรูเขาก็ใส่เซตนี้ผมก็จะเล่นเป็นโอเดนหรืออะไรพวกนี้ยัดไปเลยนะเพราะว่าโอเดนมันก็2เม็ดอะเนาะแต่หลักๆแล้วผมก็จะไม่ค่อยชอบเล่นพวกนั้นสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับ perk แดงผมสรุปง่ายๆอีกทีนึงคือ Lightweight นะครับผม Lightweight เนี่ยคือพวก Berserk วิ่งไล่วิ่งล่านะครับผมแคมป์เนี่ยไม่ค่อยเหมาะแต่ว่า คือผมจะใช้เป็นวิ่งไปหาเพื่อนซะมากกว่ามันจะไม่ได้เรียกว่าแคมป์มันคือวิ่งไปชาร์จเพื่อนวิ่งไปช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้ Skulker ก็จะเหมาะกับสายแคมป์สักนิดนึงนะครับเอาไว้อ้อมหลังก็ได้บุกแบบสุดๆก็ได้นะครับเอาไว้เดินเงียบเป็นสายนินจาก็ว่าได้เลยตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปเหมาะกับการใช้เป็นทีมซะมากกว่าส่วนตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันก็ดีอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับปล่อยระเบิด1ลูกผมเห็นใน rank คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะแต่มันหลบง่ายครับโอกาสโดนมันยากยากบางทีเล่น1ตาเนี่ยผมเห็นศัตรูยังฆ่าไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวด้วยระเบิดอันเนี้ยมันจะเป็นช่วงชุลมุนมากกว่าแบบสมมุติว่าเรายิงคนนี้ล้มไปปุ๊บแล้วระเบิดมันหล่น แล้วเราก็เดินหนีได้แต่ถ้ามีศัตรูเกิดขึ้นมาอีกเราก็อาจจะชุลมุนกับศัตรูอีกคนนึงโดยที่ระเบิดนี้ทำงานตุ้มเราแตกซึ่งมันก็หาโอกาสนี้ได้น้อยนะครับน้อยจริงๆนอกจากพวกเข้าจุดบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเสียสละชีวิตปุ๊บระเบิดก็ยังอยู่ในจุดอะไรประมาณนี้นะศัตรูก็อาจจะตายได้นะครับผมต่อมานะครับอันนี้ก็คือการ Man o' War ไฟจบนะฮะสำหรับในสีแดงสีเขียวนะครับก็จะเยอะกว่าสีแดงนิดนึงนะครับกังโฮเหมือนที่ผมพูดไว้ในสีแดงเลยครับอันนี้คือสาย Berserk นะครับทำให้เราเนี่ยยิง hip fire ปาระเบิดหรือเปลี่ยนแม็กเนี่ยในขณะวิ่งได้ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนแม็กปาระเบิดหรือ hip fire เนี่ยจะกลายเป็นเดินนะครับเราจะสไลด์กระโดดไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ตัวนี้เข้าไปเวลาเปลี่ยนแม็กพลิ้วๆแบบสมมติศัตรูลุมแล้วเรากระสุนหมดพอดีเราสามารถซิกแซกซิกแซกกระโดดสไลด์กระโดดสไลด์จนกว่าจะเปลี่ยนกระสุนเสร็จก็ได้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละหลักๆก็จะเป็นสายพลิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัวกังโฮถ้าใครไม่ค่อยบวกระยะประชิดอย่าไปใช้ครับไร้สาระไปใช้ตัวอื่นดีกว่าถ้าบวกระยะประชิด ชอบแบบวิ่งระยะประชิดบวกพวก berserk พวกหน้าเลือดพวกวิ่งเข้าไปบ้าคลั่งเนี่ย Gung-Ho Lightweight เลยนะฮะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Gung-Ho นะฮะต่อมานี่ก็จะเป็นสายแคมป์บ้างแต่เอาจริงๆแล้ว SMG ก็ใช้ได้นะเพราะว่าบางทีเจอ LMG ดักไกลๆนะครับคือต้องพูดว่า SMG เกมนี้มันสามารถยิงวัดกับLMG ได้ในระยะไกลเนาะไม่ว่าจะเป็นปืน USS 9 หรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็สามารถยิงได้ Fennec เอาจริงก็สามารถวัดได้ระยะไกลถ้าศัตรูไม่ได้อยู่มุมหัวนะครับแบบเห็นทั้งตัวเงี้ยเราก็สามารถวัดได้เหมือนกันถ้าเราแม่นจริงนะครับผมโดนทุกเม็ดอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะกันพวกปืนหนักๆอย่างเช่น LMG เนี่ยเขายิงเรามาปุ๊บหน้าเราจะเด้ง นะครับหน้าเราจะเด้งหนักสุดน่าจะเป็น sniper คนที่เล่นสาย sniper ก็น่าจะใช้ตัวนี้เยอะนะครับเอาไว้เจอพวกปืนกลอะไรทั้งหลายนะครับเนาะก็กันหน้ากระตุกอันนี้นะครับไม่ได้มีผลเหมือน Gung-Ho ว่าต้องบุกหรือต้องแคมป์นะอันนี้เล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะสายบุกสายแคมป์เล่นได้หมดเลยแต่ว่าเอาไว้กันหน้ากระตุกส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเป็น sniper นะครับ SMG ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ Gung-Ho แนะนำให้เป็น Gung-Ho ดีกว่าเอาเป็นว่าตัวนี้ผมแนะนำให้เป็นแคมป์นิดหน่อยนะครับออกไปทางแนวแคมป์สำหรับตัว perk นี้นะต่อมาครับ Ghost กับตัวนี้เนี่ยครับไอ้2ตัวเนี้ย Hard อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ถูกขออภัย Hardwire นะครับนะผมไม่เก่งอังกฤษ <laughs> ขอโทษด้วยเอาเป็นว่า2ตัวเนี้ยนะครับมันจะเห็นบ่อยที่สุดในวาง bomb นั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้กัน UAV นะครับการ Heartbeat Sensor อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆเราจะไม่ถูก spot ใน minimap นะครับหรือว่าเนี่ย VTOL เวลาเขาขึ้นฮอเปิด score streak ที่เป็น VTOL หรือว่าฮออะไรพวกนี้พวก chopper อะไรพวกนี้ยิงตุ๊ดๆเขาจะเห็นเราเป็นตัวแดงๆถูกต้องไหมแต่เนี่ยเขาไม่เห็นนะครับถ้าเราใส่ perk เนี้ยเขาจะไม่เห็นเรานะครับผมก็สามารถใส่ได้ส่วนใหญ่จะเห็นในวาง bomb เอาไว้กัน UAV ตัวนี้นะครับแบบว่าศัตรูใส่ สมมติศัตรูใส่เรามา4คนแล้วเราเหลือคนสุดท้าย1 4 1 5 1 3เนี่ยนะครับผมก็เขาจะเปิด UAV แล้วสามารถซัดเราได้แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ศัตรูวิ่งเข้าหาดีเลยครับเขาเปิด UAV ดีเลยเขาวิ่งมาหาเราเพราะเขามั่นใจแล้วว่าเราอยู่ไหนผมก็จะสามารถที่จะเคลียร์เขาได้ในบางครั้งนะครับเพราะบางทีเขาอ้อมหลังเรามาเราก็ไม่รู้แต่ถ้ามันมาแบบข้างหน้าแบบเฮ้ยศัตรูมันเห็นแล้วว่าคนอยู่ตรงนี้เข้ามาทีละคนเงี้ยเรียบร้อยครับ <laughs> นักต่อนักแล้วนะครับคือตัวนี้สำหรับผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครกลัว UAV ก็ใส่ไว้ได้ตัวนี้ก็เอาไว้กันพวก trip mine แค่นั้นเองนะครับสำหรับในวาง bomb นะครับการ trip mine ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ายิ่งใน rank สูงๆเนี่ยพวก score streak ที่เป็น sentry gun หรืออะไรพวกนี้นะครับไอ้พวก AI ทั้งหลายอ่ะแบบที่ไม่ใช่คน control นะครับที่มันยิงอัตโนมัติอ่ะหรือพวก Shock RC พวกHunter Killer Drone อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่กันกันหรอกครับมันก็คือซอมบี้แล้วตายเกิดตายเกิดอย่างเดียวนะครับประมาณนั้นนะฮะส่วน perk นี้นะครับเมื่อก่อนในฮิตฮอตมาก perk เข็มเขียวนี่นะครับคือพูดง่ายๆยิงแล้วสมมุติว่าเราวัดกับศัตรูเนี่ยแล้วเราก็เจ็บนะครับแล้วเราสังหารศัตรูได้เนี่ยเลือดเราจะเด้งขึ้นมานะครับผมแต่ณปัจจุบันนะครับ มันปืน meta 2-3 นัดอ่ะคือต่อให้คุณ เด้งเลือดขึ้นมาโอเดนเม็ดเดียวก็ตาย UHS9 2เม็ดก็ตายอะไรแบบนี้คือไม่เหมาะแล้วนะครับ perk นี้คือตก meta ไปแล้วนะครับอย่าไปใช้นะครับเพราะว่าณตอนนี้ปืนแรงนะครับต่อให้เด้งเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดก็ไม่ช่วยอะไรครับเด้งเลือดขึ้นมาแล้วไงโอเดนก็เม็ดเดียวอยู่ดีนะฮะก็ไร้ประโยชน์แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนที่แบบยุคCBR4 หรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นปืนเบาๆหรือว่าเจอเฟนเนกอะไรเงี้ยมันก็ยังพอสู้ได้เพราะปืนมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันก็ต้องใช้เวลาสังหารเราแต่ตอนนี้ก็คือแปะเดียวเรียบร้อยลงไปนอนไปที่ ที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะผมจะไม่ขอพูดนะครับอันนี้ก็คือสลับอาวุธไวนะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็น snipe ใช้นะครับก็จะเป็นพวก launcher สลับกับ launcher สลับกับระเบิดอะไรพวกนี้ก็สลับปืนไวนะครับซึ่ง ผมไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้พูดนอกนั้นก็คงไม่มีอะไรเลยครับที่น่ารักน่ารักกันเนาะ ต่อมานะครับผมเป็นสีฟ้านะครับอันสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งจะบอกว่าสีฟ้าเนี่ยมีจำเป็นเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็อยู่ที่คนเหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมใช้เลยครับ ตัวนี้นะครับมันจะเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูอันเนี้ย 100% คือ hard point ครับในวาง bomb เนี่ยอย่าไปใส่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับในวาง bomb อย่าไปใส่เลยนะใน hard point ครับตัวนี้เราสังหารศัตรูคะแนนเราจะเพิ่ม 25% สามารถใช้สกอร์ที่ใครดูคลิปผมแล้วจะเห็นว่าผมใช้ Goliath ได้บ่อยๆนะครับใช้พวก เขาเรียกว่านะ Goliath พวกเนี่ยไอชุดไฟพวกเนี่ยฮอพวกใน Chopper Gunner อะไรเงี้ยที่ผมใช้ได้บ่อยๆแล้วยิงแบบไม่ได้เยอะมากก็เพราะ perk นี้แหละครับนะครับมันจะเพิ่มศัตรู 25% นะครับเวลาการฆ่าเนาะส่วน perk นี้ก็จะเป็น perk ที่ค่อนข้างจะออกแนวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่ากันแพ้ดีกว่าแบบว่าเอาไว้กันแพ้กันเหนียวแบบว่ามันจะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เราตายแล้ว score streak เราจะไม่รีโดยปกติแล้ว score streak พวกนี้ถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ถึงเป้าหมายมันจะไม่เปิดให้ใช้งานถ้าเราตายก่อนนะแต่ถ้าเราไม่ตายเนี่ยมันก็จะให้ใช้งานถูกต้องไหมถ้าเราฆ่าศัตรูถึงจุดอย่างเช่นตัวนี้นะครับอ่ะ UAV เนี่ยเราต้องฆ่าศัตรูทั้งหมด4คนอ่ะแบบตรงๆเลยไม่ต้องมีอย่างอื่นช่วยเลยคะแนนนะฆ่าศัตรู4คนเราก็จะได้ตัว UAV มาใช้นะครับสำหรับUAV นะ400แต้มนะก็คือตัวละ100อะไรอย่างงี้นะครับแต่ถ้าสมมุติเราตายใน300แต้มแล้วปุ๊บมันคะแนนมัน reset เป็น0เราก็ต้องไปฆ่าใหม่4ตัวแต่เจ้าตัวนี้ครับมันไม่รีแต่มันจะเพิ่มระดับเขาเรียกนะมันจะเพิ่มทำให้ score streak เราอ่ะต้องใช้คะแนนเยอะขึ้นถึง 80% เลยนะครับซึ่งก็มันจะส่วนใหญ่แล้วจะใช้ของหนักๆในท้ายเกมซะมากกว่าซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าใน rank สูงๆเขาก็ทำลายฮอทำลายอะไรได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับซึ่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่ตรงนี้นะครับก็คือเป็น perk กันแพ้นั่นเองนะครับก็ ลองดูเองแล้วกันนะสำหรับผมผมว่ามันเป็น perk ที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์มันจะเห็นผลท้ายเกมอะใน hardpoint นะในวาง bomb นี่อย่าไปใช้เลยมันไม่มีประโยชน์โคตรๆเลยนะฮะต่อมานะครับผมที่มีประโยชน์อีกก็คือเป็น Dead Silence Dead Silence เนี่ย แทบไม่ใช่แทบดิ 100% เลยที่ใน rank สูงๆนะครับใน rank ล่างๆอาจจะมีบ้างที่คนไม่ค่อยใส่เพราะบางคนไม่ได้จริงจังใน rank นะแต่ใน rank สูงเนี่ยต้องบอกว่า 100% เลยที่ใส่ Dead Silence นะครับในโหมดของวาง bomb 100% นะวาง bomb นะครับแต่ในโหมดของ Hard Point มีไหมมีแต่ไม่ 100% ครับประมาณ 40% เพราะว่าบางคนใน Hard Point เล่นเป็นสายดักจุดเล่นเป็นสายแคมป์ไม่ให้ศัตรูเข้าจุดได้อะไรประมาณนี้เขาก็จะแบบเดินอ้อมตรงศัตรูเกิดแบบเดินเงียบๆเพราะว่าบอกเลยฮะใน Hard Point ก็ฟังเสียงเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่ากับวาง bomb แต่ใน Hard Point ก็ฟังเสียงเหมือนกันครับซึ่งเสียงเท้าก็เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Dead Silence นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ผมใช้บ่อยอันนี้ก็คือ แนะนำเป็นในวางใน Hard Point ซะมากกว่ายึดจุดนะครับก็คือการพวกระเบิดแฟลชการพวก ไม่ให้เราแสบตาพูดง่ายๆไม่ให้เราขาวอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรจะแนะนำแล้วนะครับนอกนั้นมันก็เฉยๆนะก็จะมีประมาณนี้ก็คือตัวนี้นะครับเพิ่มคะแนนสังหารใน Hard Point นะตัวนี้ก็เพิ่มคะแนนนะไม่รีสกอร์นะครับใน Hard Point เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ Dead Silence หนักไปทางวาง bomb แล้วก็ Hard Point นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในวาง bomb ใน Hard Point นะครับโอ้ยสลับไปหมดแล้วในวาง bomb อย่าไปใช้นะครับมันแทบไม่มีประโยชน์เลยใส่ Dead Silence เถอะประมาณนี้นะครับเหมาะกับใครยังไงก็ลองดูนะครับแต่ว่าอ่ะเซตที่ผมจะตั้งอย่างเช่นเซตนี้คือเซต ยึดจุดนะครับก็คือจะเป็นวิ่ง แล้วก็ วิ่ง5นะครับแล้วก็เป็นกังโฮเพื่อพิ้วแต่2อันนี้จะเป็นพิ้วเลย2อันแรกส่วนอัน3ก็จะเป็นเพิ่มสกอร์นะครับมีอันไหนได้บ้างหลักๆแล้วผมจะใช้อันนี้นะสำหรับผมนะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีอันนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ยัดแฟลชทำให้แบบในจุด มันเข้ายากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้เป็น trophy เราก็จะ ไม่ค่อยได้ปาสักเท่าไหร่นะครับเราเน้นเป็นใช้เป็น lightweight ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับยึดจุดนะกังโฮนะครับหรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้การกระตุกนะครับในโหมดของยึดจุดนะเราใช้เป็นตัวนี้ก็ได้เซตนี้ก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับตัวท้ายนี้ก็สามารถใส่เป็นตัวนี้ได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ sniper อะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้เนาะก็นี่แหละครับก็จะประมาณนี้เลยฮะสำหรับเซตทุกอย่างที่ผมใช้นะไม่ว่าจะเป็น sniper แล้วก็จะพูดไว้หมดแล้วใน perk นะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับเหมาะกับใครยังไงสายแคมป์สายบุกยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ